กระบวนการอบแห้งโดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่สภาวะความดันต่ำเนี่ยนะครับถือกำเนิดมาจากการที่เราอยากจะลดข้อจำกัดของกระบวนการอบแห้งที่มีอยู่เดิมในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการอบแห้งโดยใช้อากาศร้อนทั่วๆไปนะครับซึ่งทำให้ ผลิตภัณฑ์อบแห้งเนี่ยมีสีไม่สวยนะครับอาจจะสีคล้ำสีดำแล้วก็เนื้อสัมผัสไม่ดีนะฮะอาจจะแข็งมากไม่กรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับการอบแห้งแบบแช่แข็งหรือ freeze drying เนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับ การผลิตเป็นขนมขบเคี้ยวมากนะเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนเรากินโฟมนะฮะอาจจะไม่ได้เหมือนกับ snack อย่างที่เรามีความเข้าใจกันในปกติทั่วๆไปอย่างเช่นของทอดนะครับแต่เราก็ไม่อยากใช้กระบวนการทอดเนื่องจากว่ามันเป็นกระบวนการที่มีน้ำมันอาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับเราก็เลยพยายามที่จะหากระบวนการใหม่มาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับในอดีตเนี่ยมีกระบวนการอบแห้งโดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งอยู่แล้วนะครับแต่มันเป็นกระบวนการที่ใช้อุณหภูมิในการอบแห้งค่อนข้างสูงซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับผักหรือผลไม้นะครับตลอดจนสมุนไพรอื่นๆที่ อาจจะสูญเสียสภาพได้ง่ายเมื่อเจอความร้อนที่อุณหภูมิสูงๆมากๆนะครับเราก็เลยพัฒนากระบวนการนี้ขึ้นมาทดแทนนะครับ กระบวนการนี้มีจุดเด่นก็คือเราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีสีสวยนะครับเนื่องจากในระบบเนี่ยจะไม่มีออกซิเจนเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการอบแห้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสีที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับนอกจากในแง่ของสีแล้วเนี่ยการสูญเสียสารอาหารหลายๆตัวนะฮะซึ่งเขาจะ sensitive ต่อออกซิเจนเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็จะมีรูพรุนสูงนะฮะเนื่องจากเกิดการเดือดของน้ำภายในโครงสร้างนะครับ ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมีความกรอบมากนะครับแข็งน้อยนะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะของ snack หรือขนมขบเคี้ยวที่พึงประสงค์นะครับ เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่อบแห้งโดยใช้อากาศร้อนเนี่ยก็จะผู้บริโภคจะให้การยอมรับมากกว่าไอน้ำร้อนยวดยิ่งเนี่ยก็คือไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิอิ่มตัวของน้ำที่ความดัน 1:1 นะครับเช่นที่ความดันบรรยากาศเนี่ยอุณหภูมิอิ่มตัวจะเท่ากับ100องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งเนี่ยก็คือจะต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่า100องศาเซลเซียสซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับผลิตภัณฑ์หลายๆชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าแม้กระทั่ง สมุนไพรหรือว่าเครื่องเทศอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือแค่อยากให้ได้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งนะครับเราไม่ได้สนใจว่าอุณหภูมิจะต้องเป็นเท่าไหร่เราก็เลยมาได้แนวคิดว่าถ้าเราลดความดันของระบบลงเพื่อลดอุณหภูมิอิ่มตัว ของน้ำลงนะครับเราก็สามารถที่จะได้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่อุณหภูมิต่ำลงอันนี้ก็เป็นที่มาของระบบนี้นะครับ ซึ่ง โดยแนวคิดเนี่ยง่ายมากนะครับก็คือลดความดันของระบบลงเราทำให้น้ำเนี่ยเดือดที่อุณหภูมิต่ำลงเราก็สามารถที่จะได้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่อุณหภูมิต่ำแล้วก็สามารถที่จะไปอบแห้งนะครับ จุดมุ่งหมายทั้งต่างที่เราต้องการจากไอน้ำร้อนยวดยิ่งไม่ว่าจะเป็นการไม่มีออกซิเจนในระบบการที่สามารถจะทำให้น้ำเดือดภายในโครงสร้างเพื่อจะให้ เกิดการขยายตัวเป็นไอน้ำนะครับแล้วก็ดันโครงสร้างให้โป่งพองขึ้นเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์ที่ ดีนะฮะกรอบมากแข็งน้อยนะครับหรือว่าลักษณะพึงประสงค์อื่นๆเนี่ยเราคงจะได้หมดนะครับโดยเนื้อหาของทางด้านทฤษฎีเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยการที่จะสร้างระบบอย่างนั้นขึ้นมาได้นะครับการควบคุมให้การไหลของไอน้ำสัมพันธ์กับอุณหภูมิแล้วก็สัมพันธ์กับ การอบแห้งเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ กระบวนการอบแห้งโดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ความดันต่ำหรือที่ความดันบรรยากาศก็แล้วแต่เนี่ยหลักการก็คือเราใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งนะครับซึ่งก็คือไอน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดอุณหภูมิอิ่มตัว ของน้ำที่ความดัน 11 นะครับถ้าเราพูดกันง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือเรามีไอน้ำที่ไม่อิ่มตัวนะครับ ของอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่อิ่มย่อมต้องอยากหา อะไรมากินนะครับเพื่อให้มันอิ่มนะครับในกรณีนี้เนี่ยไอน้ำไม่อิ่มตัวก็คือเขาไม่อิ่มน้ำนะครับเขาอยากจะได้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราปล่อยไอน้ำร้อนยวดยิ่งเข้าไปในระบบอบแห้งนะครับไอน้ำร้อนยวดยิ่งนี้จะถ่ายเทพลังงานความร้อนให้กับอาหารนะครับน้ำในอาหารก็จะระเหยขึ้นมานะครับเจ้าไอน้ำที่ไม่อิ่มเนี่ยก็จะจับน้ำที่ระเหยออกมาจากอาหารกินเป็นอาหารของมันนะครับเขาก็จะอิ่มเขาก็จะมีความสุขแล้วก็ไหลออกจากเครื่องอบแห้งในรูปแบบของไอน้ำอิ่มตัวนะครับนั่นคือเหตุผลที่เราสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าไอน้ำก็คือน้ำนะครับมาอบแห้งอาหารได้นะครับ กระบวนการนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในการอบแห้งผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เพื่อผลิตไปเป็นขนมขบเคี้ยวนะครับหรือแม้กระทั่งอบแห้งสมุนไพรนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการสกัดสารสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องเทศนะครับ เราสามารถที่จะอบแห้งผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของประเทศให้ไปสู่อุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงนะครับ ตอบโจทย์อาหารแห่งอนาคตได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถจะได้เครื่องต้นแบบตรงนี้ออกมาโดยใช้เวลาวิจัยประมาณสัก5ปีนะครับแล้วเราก็ทำการศึกษาในแง่มุมประเด็นต่างๆก่อนที่จะสามารถที่จะนำไปขยายขนาดเป็นเครื่องในระดับอุตสาหกรรมได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย นวัตกรรมนี้ก็ได้มีการถ่ายทอดไปสู่ภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนำไปใช้ในการผลิตขนมขบเคี้ยวที่มีมูลค่าสูงนะครับทำไมถึงมีมูลค่าสูงเพราะว่าขนมขบเคี้ยวเนี่ยมีลักษณะพึงประสงค์หลายอย่างเช่นกรอบมากแข็งน้อยนะครับแล้วก็สีสวยกลิ่นรสเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคให้ความสนใจแล้วก็มีความต้องการสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศนะครับปัจจุบันผู้ประกอบการก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้วนะฮะ ในประเทศนะครับแล้วก็ในเร็วๆนี้ก็จะนำผลิตภัณฑ์นี้ออกสู่ต่างประเทศซึ่งก็จะเป็นการนำเงินตราเข้าสู่ประเทศได้อีกทางหนึ่งนะครับ